โอเคนั่งก่อน ช่วยกันนะทำบุญร่วมกัน พิธีศักดิ์สิทธิ์ของเรา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบนิมนต์ ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัจธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แก่ปวงชน บรรดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเจตนาเถิด กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปาปานังอากะระนังสุขังตีตี Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Buddhist Meditation of Whitewater, วัดบ้านป่านาบุญ Temple, as the abbot, I would like to welcome everyone on this special occasion. Today's special occasion is Kathina ceremony. Kathina ceremony is a significant merit-making event.
It can only be performed once each year. It is when lay people offer a new robe to any monk who has stayed at a single monastery without moving to another location in the three months of the traditional rainy season. It might seem like offering robes to monk should not be considered a big event with many people wanting to participate. However, it is a significant It is a significant event when lay people come to the temple to participate. This also happens to our temple today. But one thing I like to tell the people that the more, the most important to make merit is keep five precepts. No killing living beings, no stealing, not committing sexual conduct, not lying, and no alcohol and drugs. The five precepts make the world so beautiful. Only five precepts will make your life so beautiful. ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้วัดบ้านป่านาบุญ ขอต้อนรับ พระเดชพระคุณพระวิเทศวิริยคุณ ท่านเจ้าวาดวัดโพธิวารีรังสฤษดิ์ ซึ่งเสมือนหนึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของอาตมาภาพ และขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ทุกๆรูปที่เมตตา มาร่วมในพิธี ทอดกฐินสามัคคี ของวัดบ้านป่านาบุญ ในชีวิตจริงของมนุษย์ ถ้าเราสามารถรักษาศีลห้าได้ โลกจะไม่ร้อนเป็นไฟ ความสุขจะเกิดขึ้นตั้งแต่ในครอบครัว เพราะศีลห้าประกอบไปด้วยข้อแรกก็คืออย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คนเราถ้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนผู้อื่น สันติภาพก็เกิดขึ้น ประการที่สองอย่าลักเล็กขโมยน้อย ประการที่สามก็คือ อย่าผิดลูกผิดเมีย ประการที่สี่ก็คืออย่าเป็นผู้ที่พูดพูดปดมุสา ประการสุดท้ายก็คือเรื่อง การดื่มสุรายาเมา จริงๆแล้วพระพุทธองค์หมายถึงว่าการเป็นทาสของสุรา การเป็นทาสของสุรา นำพิษภัยให้มากมหาศาล แต่จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะพระพุทธองค์ยังอนุญาตท่านทรงอนุญาต ให้พระเนี่ย สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้ ญาติโยมทราบไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าสมัยก่อนไม่มียา ไม่มียา พระ ป่วยไข้ ทรงมีพุทธานุญาต ให้สามารถฉันน้ำ น้ำหมัก น้ำรากไม้ที่หมัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คือการข้อสุดท้ายในการดื่มสุรายาเมาในท่านหมายความว่าการเป็นทาส ดื่มสุราจนกระทั่งเกิดเหตุ มนุษย์เอ๋ยเคยคิดสักนิดไหมว่าผู้ใดใครทำก่อกรรมชั่ว กรรมจะก่อต่อต้านมาพานทัวควรนึกกลัวกันบ้างอย่าร้างรา นั่นเป็นเรื่องที่ว่าการห้ามฆ่าสัตว์ อทินนาทานาอย่าลักทรัพย์เขาจะจ้องจองจับเอาไปขัง ชื่อเสียงวงวานจะพานพังพึงระวังใจไว้อย่าไปทำ กาเมสุมิจฉาอย่าเตลิดไปละเมิดกามาเป็นของต่ำจะต้องปีนต้นงิ้วถูกหอกต่ำไปรับกรรมเคเก้อเวจี อีกมุสาวาทาอย่าพูดปดจะให้หมดคนรักสิ้นศักดิ์ศรี มันระวังวาจายามพาทีจะได้ดีตกยากเพราะปากเรา ข้อสุดท้ายสุราเมรยะมัชฌะปมาแปลว่าเหล้า ล้วนแต่เรื่องเครื่องดองพวกของเมา เป็นสิ่งเศร้าสุดจะ อัปประมาณ เป็นหนทางไปสู่ประตูชั่ว จะหมองมัวสิ้นชาติวาสนาอกุศลดลจิตอนิจจาจะฉุดคร่า ให้ห่างหนทางธรรม พระเทศ ไม่ต้องเทศนานหรอก เทศให้โยมเข้าใจว่าชีวิตจริงของคนเราเนี่ย ถ้าเราสามารถรักษาศีล ห้าข้อ ภาษาฝรั่งเรียกว่า five precepts ศีลห้า โลกเราจะเจริญรุ่งเรือง ชีวิตครอบครัวเราก็จะเป็นสุข เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สั้นพอไหม สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุ ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันน้อมนำมาถวาย แด่พระสงฆ์
สาธุ อุปนัง ยาทิสังฆสะปะตะกรังโตอภินันทสะปานัง
พี่น้องชาวที่มีใจบุญทั้งหลายนะคะ วันนี้ดิฉันลักษมีนิ่มกร ก็มีความยินดีที่ได้มาเป็นประธาน จากงานนี้โดยท่านชลินได้เมตตา ให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ด้วย แล้วก็ การทำกฐินนี้นะคะ ทุกปี ขอให้พี่น้องอย่าได้พลาดนะคะทำสามปีซ้อนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ตกนรกนะคะ <laughs> ฟังฟังพระมาค่ะบอกทำทำให้ติดกันนะคะสามปีซ้อนเนี่ยจะไม่ตกนรกค่ะ แล้วก็เป็นบุญใหญ่มาก โดยเฉพาะ ของวัดที่นี่นะคะ ปีนี้เห็นท่านพระอาจารย์บอกว่าจะต้องซ่อมแซมโบสถ์ก็เหมือนกับเท่ากับเราได้สร้างโบสถ์นะคะ ก็ พวกเราก็ได้มากันเยอะพอสมควร ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนา ทุกๆท่านเลยนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วย แล้วก็ ก่อนกลับนะคะ อา ขอพร หลวงพ่อรูปหล่อนี้ทั้ง ยี่สิบเอ็ด องค์นี้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ค่ะ โอเค ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นมัสการหลวงพ่อ องค์เลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะ ดีเอ่อพิงค์นะคะ ชื่อนภัสบุญนาคนะคะ วันนี้เซอร์ไพรส์หลวงพ่อมากเลย <laughs> ก็คือพิงค์เอ่อมาอยู่ที่อเมริกาปีนี้เป็นปีที่
อืม
สิบสาม แล้วค่ะ แล้วก็ พิงค์คือปกติแล้วเนี่ยก็คือครอบครัวที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยก็คือชอบทำบุญ แล้วเผอิญว่าพิงค์มีเอ่อพอมาอยู่ที่มาอเมริกาปีแรกเนี่ยก็คือโชคดีมากเลยมีเพื่อนแนะนำมาให้รู้จักวัดป่านาบุญเป็นเป็นวัดแรก เพราะว่าพิงค์อยู่ที่ลาคินตาขับรถจากลาคินตามาที่นี่ก็ประมาณ สี่สิบห้า นาที แล้วตอนที่พิงค์มาครั้งแรกเนี่ยก็คือเอ่อตอนนั้นเพิ่งแต่งงานใหม่ๆ แล้วก็ยังไม่มีลูก พระหลวงพ่อที่พิงค์จำได้นั่นก็คือจะมี หลวงพ่อชรินนะคะ ก็คือจะมีแค่เหมือนเหมือนเป็นบ้านนะคะ เป็นห้องเล็กๆ เล็กมากๆเลย แล้วก็พิงค์ก็คือเป็น สำหรับพิงค์ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ชอบที่จะมาวัดนี้ แล้วก็ หลวงพ่อก็จะน่ารักกับ พวกเราทุกๆคนก็คือเอ็นดูพวกเราเหมือนลูกเหมือนหลานจนกระทั่ง พิงค์มีลูกก็ส่วนมากก็คือถ้าเกิดเขาไม่ไปไหนก็คือจะเอามาเอามาที่วัดตั้งแต่ประมาณสัก สามสี่เดือนแรกๆเลยค่ะ ก็คือจะมาเล่นเล่นที่วัด แล้วก็เทศกาลต่างๆก็จะพามาที่วัด แล้วก็ ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นวัดป่านาบุญที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่าวัดเรานี่ค่อนข้างที่จะห่างไกลจาก ชุมชนนะคะ แล้วก็ ก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร ธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิ ภวันตุเตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอ
สาธุสาธุจ้า อ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
ลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลำวง ลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ สาธุ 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 อนุโมทามิ